วันนี้เป็นวันที่ห้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันปัจฉิมและเป็นวันสุดท้ายที่จะได้เข้ามาในมหาลัยนี้ก็รู้สึกแบบมันโล่งเลยนะแบบเชี่ยจบแล้วเหรอวะเพราะว่าไม่ได้มีแผนอะไรเลยจบปุ๊บคือมันโล่งสมองโล่งก็ขอบคุณเพื่อนให้เลยชิปมาชิปแกะเลยอ่าครับครับมาดูรูปแรกเราจะอ่านแบบไม่ร้องไห้เพราะแกะเราจะอ่านเร็วๆเพราะว่ามันอัดเทปได้ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงจะไม่ร้องไห้นะสวัสดีอีโออีอีมึงผิดนะสวัสดีอีโอนี่คือเฟรนชิพที่คุณทำเองเลยนะก็รู้แหละว่าปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีที่เก็บอะไรแบบนี้ได้ดีกว่ากูคิดว่ามันไม่ค่อยมีค่าความทรงจำเท่ากับเราทำด้วยมือเลยคิดว่าทำให้มันคลาสสิกดีกว่าและน่าจดจำกว่ามีการแบบอ้าพอได้นะก็มันก็พูดไปก่อนว่าลองมาคิดดูว่าสองคนอ่ะจุดเริ่มต้นการเป็นเพื่อนของเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากไหนวะเริ่มต้นตั้งแต่ปวชเอ๊ะปวสปวสหนึ่งปวสหนึ่งลิ้นพันกันแกปวสหนึ่งดูตามรูปต่อมานั่งคิดคิดเองเราคิดไม่ออกก็ตั้งแต่ช่วงปวชหนึ่งใช่จนตอนนี้ก็ปตรีไม่รู้กี่ปีแล้วก็หกปีแล้วมานั่งคิดรีบเร็วนะเพราะมันได้แค่ไม่กี่สิบนาทีอันที่สองอุ้ยอันนี้เป็นรูปไก่กินไก่ เค เอฟ ซี สมัยปวชนี้ทำทำงานกลุ่มนี่ทำอะไรวะวิชาวิทยาศาสตร์ปะไม่ใช่ทำสะพานอ่ะน่าใช่นะอันนี้รูปอันนี้ถ่ายนะถ่ายหนังสั้นถ่ายละครในวิชาของอาจารย์ต้องที่ทำเกี่ยวกับอะไรวะก๋วยเตี๋ยวไทยยายส่งอ่าอันนี้ เค เอฟ ซี ที่ท็อปแลนด์อันนี้ เค เอฟ ซี ที่บิ๊กซีเอาเป็นว่าช่างมันเถอะไม่ว่าจุดเริ่มต้นมันจะคิดอะไรก็ช่างมันสุดท้ายเนี้ยตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีไม่ว่าจะเปิดสงเปิดสามอะไรใดๆไม่อ่านให้อ่านให้มันขึ้นเลยจะพูดสวยอ่าหน้านี้มาแล้วหน้าใกล้ถึงปัจจุบันแล้วไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะก็รู้ว่าแค่แยกกันไปเติบโตในชีวิตทำงานครอบครัวกูจะมีไหมครอบครัวมึงก็ต้องมีลูกมีผัวมีลูกแต่กูก็น่าจะมีแค่สองงานนี่แหละไม่ก็งานบวชก็งานศพอย่าลืมนะกันไม่พูดดีกว่าพูดมันจะท้อนะเดี๋ยวเอารูปเขาเรียกว่าที่เจ็ดขึ้นแล้วกันดูรูปดีกว่าเฮ้ยนี่รูปรูปสมัยจบปวสจบปวสอันนี้รูปตอนจบปวชประชิมปวช สุดท้ายแล้ว นี่ถึงรูปปัจจุบันแล้ว รูปปัจจุบันอันนี้รูปรูปแรก ของการได้เข้ามาเรียนในมอนี้รูปแรกก็คือเรียนวิชาอะไรวะ วิชา อาจารย์หนาวปะไม่ใช่อาจารย์พึ่งเขาใส่แว่นอะ Excel เออใช่ Excel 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 วิชา Excel เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว รูปที่สองเป็นรูปการอบรมการเป็นผู้ประกอบการมันมาเพิ่งผ่านไปไม่กี่เดือนสองสามเดือนอันนี้เป็นงานวิชาอะไรวะ ก่อน วิสา สัมมนา การนามรับบทเป็นอาจารย์นะ และยื่นใบให้กูด้วยนะ ว่าอะไรวะอยู่ด้วยกันผ่านเรื่องราวจนจบปวช จนจบปวสจะรับบทเป็นอาจารย์นะ และยื่นใบให้กูด้วยนะว่าอะไรวะอยู่ด้วยกันผ่านเรื่องราวจนจบปวช จนจบปวสใจมันก็ไม่หวิวเท่าตอนนี้เลยและตอนนี้ รู้ว่ายังมีเวลาอยู่ด้วยกัน ตอนปตรีอีกแต่พอตอนนี้แม่งจบปตรีแล้วนะ ใจหวิวบอกไม่ถูก จริงๆแล้วรูปสุดท้าย รูปล่าสุดรูปนี้ถ่ายตอน น่าจะตอน น่าจะตอนสอบโครงการมั้งน่าจะสอบวิชาโครงงาน ใช่ไม่ไม่รอบที่สองก็รอบที่หนึ่งแหละ น่าจะรอบที่สองโอเค สวยไหมไม่อยากพูดเดี๋ยวกูร้องไห้ที่ไม่พูดคือมันจะร้องไห้ อัดไปแล้วหลายรอบ เพราะว่าอัดไปแล้วหลายรอบนะจริงๆก่อนหน้านี้อัดไปแล้วหลายรอบแต่ก็หารู้ไหมมันคือกูลืมกดบันทึก พูดไปสิบนาทีลืมกดบันทึก เลยต้องแบบมารื้อฟื้นความทรงจำมันบอกว่า don't forget me อย่าลืมฉันแล้วกูจะตอบมันไปว่า I forget you ก็ขอบคุณนะที่มี ก็ในอนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้จะเป็นยังไงขอให้สามารถ คาดคะเนไม่ได้ ขอให้โชคดีขอบคุณมากความโชคดี ได้ ไปละ ไม่มีตลกหรอกไปละ